อะไร
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะร้านปุณิกาไหมไทยนะคะ มีเสื้อนะคะเป็นชุดเดรสนะคะเป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมดวันนี้จะรีวิวเป็นอก 42 นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด 6 ตัวค่ะนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ รุ่นนี้ นะคะคอกลมแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นกระดุมนะคะแล้วก็มีเป็นนะคะเชือกผูกตรงเอวแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นซิปยาวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ตัวที่1นะคะ ส่วนตัวที่2นะคะเป็นงานสีกรมท่านะคะ สวยงามมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจิบทวิตนะคะ แล้วก็มีกระดุมด้วยนะคะ มีกระดุมตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้ตัวที่2นะคะสำหรับตัวที่3ค่ะพี่ๆจ๋าเป็นสีเหลืองสวยมากๆ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นงานที่เก๋มากๆเลย และสวยที่สุดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นงานซิปหลังเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือตัวที่3นะคะ และต่อไปค่ะตัวที่4ทั้งหมดคืออก 42 นะคะ ตัวที่4ด้านนี้ค่ะจะเป็นลักษณะเหมือนเสื้อคลุมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ตัวที่4จะเป็น สีเขียวพาสเทลนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถจับจองได้นะคะ อก 42 เช่นเดียวกัน อันนี้ตัวที่4เนาะนะคะ ต่อไปตัวที่5ค่ะ เป็นลายมัดหมี่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นลายมัดหมี่บันไดสวรรค์นะคะ สีชมพูพาสเทลค่ะสำหรับตัวนี้สวยเก๋มากๆนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีนะคะโบด้านซ้ายแบบนี้นะคะ ตรงช่วงไหล่สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นซิปยาวเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะตัวที่6ค่ะนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นงานกระดุมหน้านะคะ อันนี้จะเป็นงานกระดุมหลอกนะนะคะ 1 2 3 4 7 นะคะ กระดุม7 อันนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นซิปยาวแบบนี้ใส่สบายใส่ง่ายที่สุดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็นะคะสวยมากๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ ท่านใดสนใจสามารถจับจองได้ อันนี้ตัวที่6เนาะมีทั้งหมด6ตัวนะคะ สนใจตัวไหนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ